รู้เปล่าว่าไมค์ Boya วี สี่ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปได้นะคะทุกคน ถ้ามองหาไมค์ไร้สายที่สามารถที่จะชาร์จแบตมือถือไปด้วย แล้วก็ใช้ไมค์ต่อเนื่องไปด้วยเนี่ย Boya วี สี่ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากว่าเขาจะมีความพิเศษตรงที่มี สี่ ไมค์นะคะ สามารถใช้งานพร้อมกันได้ สี่ คนนะเขายังสามารถชาร์จไปใช้ไปได้อีกด้วย รวมทั้งฟังก์ชันอื่นๆที่ไมค์ Boya มีนะคะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหมดการตัดเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ระยะการรับเสียงที่ไกลถึง สองร้อย เมตรเลย ส่วนตัวนี้เนี่ยเวลาชาร์จไปใช้ไปอะเราทำยังไง เราก็แค่เอาตัวรับสัญญาณตัวนี้นะคะ เสียบเข้ากับมือถือของเราใช่ไหมเวลาที่มันเสียบเข้ากับมือถือของเราอ่ะมันก็จะ detect อุปกรณ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเลย และถ้ามือถือของเราแบตหมดนะคะ แล้วก็เอาสายชาร์จที่เป็น Type C แบบนี้เนี่ยเสียบเข้ากับช่อง Type C ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านอะไรอย่างนี้ได้เลย เวลาที่เราไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ชาร์จไปใช้ไปได้นะคะ โดยไม่มีสะดุดนั่นเอง นี่ก็เป็นข้อดีของไมค์ Boya วี สี่ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะแนะนำที่เขามีช่อง Type C เนี่ยก็คือไม่ได้เอาไปชาร์จค่ะ เขาคือ support กับการชาร์จไปใช้ไปได้นั่นเอง